สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อเต้นะครับ เป็นแอดมินจากช่อง Mvp Studio นะครับ ช่องนี้จะเป็นการนำเอาเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่มีความน่าสนใจหรือว่ามีความน่าสงสัยมาพูดคุยกันนะครับ ในระหว่างที่ผมจอดรถพักในระหว่างทาง นะฮะแต่ก่อนอื่นต้องขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนนะถ้าเกิดว่ามีเสียงแทรกหรือว่ามีเสียงรถเสียงอะไรต่างๆ แทรกเข้ามานะครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย นะครับ วันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวในเรื่องของภาษา coding นะก็คือว่าผมไปเจอบทความบทความหนึ่งนะครับของ CEO Apple ก็คือท่าน ทิมคุกนะครับ CEO ของ Apple เนี่ยเขาได้พูดไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เขาอายุแค่ 10 ขวบเนี่ยเขาจะพยายามศึกษาภาษา coding ให้มากกว่าภาษาอังกฤษ เขาว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าไอ้ภาษา coding เนี่ย นะฮะ มันจะเป็นตัวที่ใช้ให้เราสื่อสารกับคนทั่วโลกได้นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้ทุกคนเลิกศึกษาภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าให้ไอศึกษาภาษา coding เนี่ยให้มากกว่าเขาว่าอย่างนั้น นะครับ ผมก็เลยเฮ้ยทำไม ต้องศึกษาภาษา coding ด้วย มันจะมาแทนภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีนได้หรอ เพราะว่าสองภาษาเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามันเป็นสากลนะครับไอ้ coding เนี่ยมันเป็นภาษาของประเทศไหน ผมก็เลยไปศึกษาดู ไปค้นหาข้อมูลดูนะครับ ปรากฏว่าไอ้ภาษา coding เนี่ยมันมีคู่กับเรามานานแล้วนะครับ ตั้งแต่มีคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นมา มีอิเล็กทรอนิกส์เกิดขึ้นมานะครับ ภาษา coding เนี่ยจะอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆ ก็คือว่ามันเป็นตัวกลางระหว่างคนกับสื่ออิเล็กทรอนิกส์ อย่างเช่นเรา อยากที่จะเปิดเพลง ในคอมพิวเตอร์เงี้ยมันก็จะเป็นตัวกลางที่จากเราเนี่ยสั่งเข้าไปให้คอมพิวเตอร์เปิดเพลง มันคือชุดคำสั่งต่างๆนะครับ ที่โปรแกรมเมอร์ใช้เขียน โปรแกรมสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน จะเอาใกล้ๆกับเราที่ใช้ในทุกวันนี้ก็คือแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ มันก็จะมีภาษา coding กำกับแอปพลิเคชันนั้นอยู่ นะครับ แล้วทีนี้ผมก็เลยไปอ่านดูเกี่ยวกับ coding แล้วทีนี้ก็เลยไปเจอกับ ข้อมูลข้อมูลหนึ่งนะครับที่ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ที่พวกกลุ่มไอทีเขาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับ เมตาเวิร์ส หลายคนก็คงจะเคยได้ยินนะครับว่าเมตาเวิร์สเขาบอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่มาเปลี่ยนโลกของเราในอนาคตนะครับ แต่ว่าผมว่ามันมีสิ่งที่เปลี่ยนโลกของเรามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สมัยแรกก็คือสมมุติว่าเมื่อก่อนเรายังไม่สามารถคุยกัน ทางไกลได้ใช่ไหมมันก็มีโทรศัพท์ที่เป็นสายใช่ไหมครับโยงสาย ใช่ไหมต่อมาเปลี่ยนโลกมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ครั้งที่2โทรศัพท์สมาร์ทโฟน ไม่ต้องใช้สาย นะครับ ก็สามารถคุยกันผ่านอากาศได้ ทุกอย่างเนี่ยครับมันมีภาษา coding แฝงเข้าไปอยู่ในพวกนี้ นะครับ จนมาถึงทุกวันนี้ที่เขาคุยกันในเรื่องของ Metaverse ผมคิดว่านะไอ้ Metaverse เนี่ยมันก็จะสื่อสารกันผ่านภาษา coding เพราะว่า ไอ CEO ของ Apple บอกว่า ภาษา coding เนี่ยจะเป็นตัวกลางในการสื่อสารกับคนทั่วโลก แสดงว่าไอ้ Metaverse เนี่ยมันจะกระจายไปทั่วโลกใช่ไหมครับเขาบอกว่ามันเป็นโลกเสมือนจริง แสดงว่าทุกคนน่ะสามารถเข้าไปใช้บริการของ Metaverse ได้ อย่างเช่นประมาณไอ้ Facebook ประมาณนี้นะครับ พูดถึง Facebook มันก็เวลาเราเข้าไปที่หน้าต่าง Facebook ที่แรก มันจะขึ้นมามันจะเขียนอยู่เล็กๆคำว่า Metaverse นะผมคิดว่ามันน่าจะมีความน่าสนใจเกี่ยวกับไอ้ Metaverse นี้นะครับ ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่เข้ามาพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของ Metaverse นี้แล้ว นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีความน่าสนใจในส่วนของ Metaverse ด้วย แต่นะฮะความคิดของผมนะครับ การที่เราจะเข้าไปสื่อสารกันในเรื่องของ Metaverse เนี่ยคงจะผ่านภาษา coding ซึ่งเขายังไม่ได้เอามาผูกกันนะครับ แต่ผม คิดไปก่อน นะครับ เพราะว่าจากคำพูดของ CEO Apple ว่าภาษา coding เนี่ยจะสื่อสารคนทั่วโลก ไอ้โลกเสมือนจริงใครก็สามารถเข้ามาใช้ได้ ใช่ไหมครับเขาบอกว่ามันเป็นโลกเสมือนจริงไอ้ Metaverse เนี่ย แล้วทีนี้ ถ้าใครก็สามารถเข้ามาใช้ได้ประเทศนั้นก็เข้ามาใช้ประเทศนี้ก็เข้ามาใช้ มันคนละภาษา มันพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง มันก็ต้องมีภาษาที่เป็นตัวกลาง อย่างเช่นทุกวันนี้ภาษาอังกฤษ ใช่ไหมครับ บางประเทศพูดอังกฤษไม่ได้เนี่ยแต่ไอ้ภาษา coding เนี่ย จะมาแทนที่ไอ้ตรงนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายประเทศที่สนับสนุนการเรียนภาษา coding แล้วนะครับ ในประเทศไทยเราก็มี นะครับกำลังให้เด็กๆเนี่ยกำลังศึกษานะครับ เกี่ยวกับภาษา coding กำลังที่จะยัดเข้าไปในหลักสูตรนะครับแล้วก็มีสถาบันเปิดสอนเกี่ยวกับภาษา coding แล้วนะครับในประเทศไทย นะฮะถ้าเกิดว่าในอาเซียนของเราที่ใหญ่ที่สุดก็คือที่สิงคโปร์ นะครับ มีสถาบันเปิดสอน ภาษา coding นะครับ ทางยุโรปนะครับประเทศอังกฤษเนี่ยยัดเข้าไปในหลักสูตรพื้นฐานของเด็กแล้วนะครับ ให้เรียนตั้งแต่ชั้นประถมเลยนะครับ เกี่ยวกับภาษา coding นะฮะฉะนั้นแล้วนะครับไอภาษา coding เนี่ยจะเป็นภาษาของโลกเราในอนาคต นะฮะผมคิดว่าแบบนั้น นะฮะยังไงก็อย่าลืมไปศึกษาดูนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะฮะใครที่ทำงานเกี่ยวกับภาษา coding เนี่ยเงินเดือนหลักแสนนะครับ ผมไปดูข้อมูลมาแล้ว นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับภาษา coding นะอาจจะไกลตัวหรือใกล้ตัวของใครบางคนไป นะครับเอาเป็นว่าเราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ เราก็ใช้ ภาษา coding นี่เนี่ยแต่เราไม่ได้เขียนเองนะครับ มีคนเขียนขึ้นมาให้เราใช้ นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม พูดคุยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปด้วย นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็น ภาษา coding หรือว่าไอ Metaverse ที่ผมพูดคุยเนี่ย ตอนนี้นะใครอยากรู้จักอะไรก็พูดคุยกันไว้ หรือว่ามีความแนะนำอะไรก็คุยกันไว้ อยากรู้เรื่องไหนก็ คุยกันไว้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาขยายความให้อีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ